มาดูว่า ในเมืองกรุงนะครับชีวิตเมืองกรุง ที่สำคัญก็คือมีตึกที่ใหญ่ๆมีตึกที่ใหญ่ๆมีรถ เยอะแยะมากมาย ก็ตึกสูงอร่ามตานะครับ สิ่งต่างๆนี่แหละครับ เป็นสิ่งที่เราก็จำเป็นจะต้องปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้เขาเรียกว่า เราจะสร้าง ทำไงที่จะจับคาร์บอนที่จะออกไปต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้ที่ได้ประโยชน์จริงๆก็คือ หาที่แหล่งไม้ต้นไม้ใหญ่ที่สามารถที่จะ ปล่อยออกซิเจนหรือว่า สร้างความสมดุลระหว่าง คาร์บอนครับเพราะฉะนั้น เราจึง จะเห็นว่ามีการรณรงค์ให้ปลูกต้นไม้แล้วก็ทำเกี่ยวกับเครดิตคาร์บอนนะครับคาร์บอนเครดิตหรือเครดิตคาร์บอนจึงเป็นเหตุการณ์ที่ เราต้องมีการปลูกต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นแล้วก็เพื่อทดแทนสิ่งต่างๆพลังงานต่างๆที่ <coughs> สร้างให้โลกนี้ไม่มีความสมดุลนะครับเราก็ ต้องช่วยกันแล้วตอนนี้ เป็นเหตุการณ์หรือว่าโครงการที่ เราก็ต้องมุ่งไปในอนาคตว่า เพื่อรักษาความสมดุลของ โลกนี้แล้วก็ ปลูกต้นไม้ต่างๆเพื่อทดแทน เพื่อ เก็บ เอา คาร์บอน ที่ออกไปจาก สิ่งต่างๆ <laughs> อันเป็นเครื่อง ทุ่นแรง จากการใช้รถจากการสร้างโรงงานต่างๆนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องมารณรงค์ในการปลูกต้นไม้ต้นไม้ทดแทนกัน เราก็มี โครงการเยอะเราได้เห็นว่าปัจจุบันนี้มีการโฆษณากันมากเกี่ยวกับเครดิตคาร์บอนต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ครับมีส่วนที่จำเป็นมากที่ต้องมาใช้ในยุคปัจจุบันแล้ว ดีมากมีหลายๆโครงการได้มีการปลูกต้นไม้กันส่วนหนึ่งเราก็กำลังศึกษาด้วยนะครับขอเป็นอีกกำลังใจที่จะ อีกหนึ่งแรงที่จะร่วมกันสร้างเครดิต เกี่ยวกับ เครดิตคาร์บอนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ปลูกต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ก็ได้ คายออกซิเจนและก็ดูดคาร์บอนไปเป็นสิ่งปกติเป็นการทดแทนซึ่งจะช่วยให้โลกนี้มีความสมดุลและก็อนาคตจะมีการรณรงค์กันอย่างทั่วโลก การปลูกต้นไม้เพื่อ เตรียมการ เหล่านี้จึงเป็นโอกาสที่ดีๆที่เราจะต้องอาศัยความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นโอกาสที่ดีเป็นนาทีทองที่เราสามารถปลูกต้นไม้เพื่อป้องกัน สิ่งที่ เป็นมลพิษต่างๆ เพื่อต้นไม้จะได้ช่วยดูดซับออกไป แล้วก็ปล่อยออกซิเจนมาให้กับพวกเรานะครับ โครงการต่างๆเป็นโครงการที่ดีครับ ก็ขอ อีกหนึ่งแรงนะครับ ที่จะเป็นกำลังใจเพื่อ ร่วมกันสร้าง สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้นะครับ